สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมขุนแผนปี46นะครับภาพปี46หลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับจังหวัดระยองนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ วันนี้จะมาทำความเข้าใจนะครับว่ามีวิธีการดูเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเล่นหานะครับปัจจุบันเล่นหากันเท่าไหร่ นะครับควรซื้อ ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่จะเล่นพระรุ่นนี้นะครับเผื่อไปเจอที่ไหนนะครับเราจะได้รู้ราคากลางกันนะครับ วันนี้นะครับตัวอย่างผมเอามาให้ดู2องค์นะครับเป็นแบบ ทาทองนะครับพิมพ์ใหญ่ทาทองนะครับ ด้านหลังนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชมพูนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อชมพูองค์นี้เนื้อเหลืองนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพระรุ่นนี้ มีวิธีการดูเบื้องต้นอย่างไรนะครับเราจะไล่ไปทีละจุดนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดนะครับจากด้านหน้านะครับ วิธีสังเกตด้านหน้านะครับ เราลองดูเส้นซ้อนนะครับ เส้นซ้อนเห็นไหมครับเส้นซ้อนอยู่ข้างๆองค์พระนะครับ นี่ครับ จะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับข้างๆลำตัวขององค์พระนะครับดูอีกองค์นะครับ อีกองค์ก็มีเห็นไหมครับ เส้นซ้อนนะครับอยู่ข้างๆนะครับข้างๆลำตัวองค์พระบริเวณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเส้นซ้อนนะครับ เส้นซ้อนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่นิยมจะดูกันนะครับ เส้นซ้อนนะครับบริเวณซุ้มนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับ จุดนี้เองนะครับ องค์นี้ก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นพระแท้ทั้งคู่นะครับตำหนิก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเส้นซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับ จุดต่อมานะครับดูที่ตรงบัวตรงนี้นะครับ บัวก็จะมีเส้นซ้อนเหมือนกันนะครับ บัวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนนะครับ เส้นซ้อน อยู่ตรงบัวนะครับ มาดูอีกองค์นะครับ จะได้เห็นตัวอย่างนะครับ ส่องตรงบัวนี่ครับจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับเห็นไหมฮะ โอเคครับ นี่นะครับ เนี่ยเส้นซ้อนนะครับ กุมารนะครับกุมารตัวเนี้ยต้องสมบูรณ์นะครับ ของเก๊นะครับกุมารตัวเนี้ยจะผอมนะครับ เนี่ยต้องมีกุมาร จะต้องมีสภาพสมบูรณ์นะครับ อิ่มหนำสำราญนะครับ ลำตัวจะไม่ผอมนะฮะถ้าลำตัวตรงนี้ผอมนะฮะเก๊เลยนะครับ อันนี้ใบหน้านะครับ ใบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับวิธีดูเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับด้านหน้าบางคนอาจจะดูตรงจุดอื่นด้วยนะครับแต่หลักๆนะฮะดูแค่นี้พอนะครับด้านหน้า ต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังดูตรงไหนบ้างนะครับ หลักๆเขาก็จะดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นซ้อนนะครับตรงนี้นะครับ มันจะขนานกับ พระเนี่ยครับนะฮะจะมีเส้นซ้อนอยู่ เส้นวิ่งนะครับ เนี่ยเส้นจะมีเส้นปูดขึ้นมานะฮะเห็นไหม ขนาน กับฐานนะครับฐานด้านล่าง ของพระนะครับ นะฮะ บริเวณนี้นะฮะ เส้นซ้อนต่อไปนะครับที่เขาดูกันนะครับ ดูด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะจะมีรอยเส้นซ้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์นะครับ มาดูเนื้อชมพูนะครับเส้นซ้อนนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นซ้อนบริเวณนี้นะครับเส้นซ้อนมันจะขนานกับ พระนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเส้นซ้อนเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับส่วนมากก็จะดูแค่นี้นะครับบางคนก็อาจจะดูมอม้านะครับหัวแตกอะไรเงี้ยนะครับ มอม้านะครับด้านล่างอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะแต่หลักๆดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ขนานกับพระนะครับด้านล่างนะครับ และ ด้านบนซ้ายมือนะครับ จบนะครับ ลองมาดูเนื้อหานะครับ คือถ้าเกิดเป็นพระที่สวยนะครับ ถ้าได้ราคาหน่อยนะครับ จะเป็นพระที่แบบ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามองค์พระนะครับ อย่างองค์เนี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ มีมวลสารเป็นเม็ดๆนะครับ ผุดขึ้นตามองค์พระ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับ พอส่องดูแล้วนะครับ จะมีมวลสารเม็ดเล็กๆขาวๆนะครับ ผุดขึ้นตามองค์พระ อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับ คือส่วนมากที่เจอนะครับ มันก็จะแบบธรรมดาไม่มีมวลสารอะไรผุดขึ้นมานะครับ คือมีกับไม่มีเนี่ยเล่นกันคนละราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ อย่างองค์เนี้ยนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ส่อง ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะแบบธรรมดานะยันมียันซ้อนะครับ ยันกระเยื่อนะครับ สวย นะครับ แต่องค์นี้จะไม่มี เม็ด มวลสารผุดขึ้นมานะครับ เหมือนองค์เมื่อกี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเหลืองนะครับ เนื้อชมพูนะครับ ในหนังสือนะครับ จะลงว่าสร้างทั้งหมดนะครับ 5,000 องค์ด้วยกันนะครับ เนื้อเหลืองเนื้อชมพูพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อชมพูพิมพ์ใหญ่ เนื้อชมพูนะครับ จะตะกรุดเงินคู่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาวจะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ และถ้าเป็นเนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองแบบธรรมดาก็จะเป็นตะกรุดทองแดงครับ เหลืองคือต้องเหลืองเลยนะครับ ไม่ใช่ขาวอมเหลืองนะครับ เหลืองก็เป็นเหลืองไปเลยนะครับ ต้องดูแยก ผิวเนื้อองค์พระฮะกันดีๆนะครับ เนื้อแต่ละโซนนะครับ ก็จะราคาแตกต่างกันบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูว่า พระรุ่นนี้นะครับ เล่นหากันเท่าไหร่ นะครับ เอาแบบธรรมดานะครับ ที่แบบเราเจอในตลาดเยอะๆนะครับ ก็จะเป็น ตะกรุดทองแดงนะครับ กับตะกรุดเงินนะครับ ที่เขาเล่นๆกันก็จะมีเนื้อขาวนะครับ เนื้อชมพู และเนื้อเหลืองนะครับ เนื้อขาวอ่ะจะถูกสุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นเนื้อชมพูนะครับ และเนื้อที่แพงที่สุดก็คือเนื้อเหลืองนะครับ ทีนี้ไล่มาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาว ตะกรุดทองแดงนะครับ เล่นกันอยู่ประมาณสัก 3,000 3,000 3,000 3,100 3,200 3,300นะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ เอาสวยๆที่ไม่มี รอยกระเทาะนะครับ เนื้อชมพูเนี่ย ถ้าไม่มีกระเทาะนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 3,500 บวกลบ 3,500 นะครับแต่ถ้าเกิดมีพวกเนื้อว่านอะไรก็ต้องบวกไปอีกสัก500นะครับ500ถึง 1,000 นะครับตามแต่สภาพความสวยของแต่ละองค์นะครับก็ต้องใช้สายตาอะไรประเมินกันเอาเองนะครับว่าจะมีส่วนต่างส่วนเพิ่มนะครับจากที่ไม่มีเนื้อว่านผุดขึ้นมา น่าจะจ่ายเพิ่มประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนมากผมก็จะจ่ายเพิ่มสัก500สัก 1,100 ฮะ อย่างตะกรุดเนื้อชมพูตะกรุดเงินน่ะ ปกติราคากลางจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 นะครับ แต่ถ้าเกิดมีเนื้อว่านผุดขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะจ่ายสัก 4,000 หรือ 4,500 แล้วแต่สภาพความสวย นะครับของพระนะครับ เราก็ต้องไปดูพิจารณาแต่ละองค์อีกทีนะครับ เมื่อกี้บอกเนื้อชมพูนะครับเล่นกันอยู่ประมาณสัก 3,500 นะครับ เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเหลืองที่มีทาทองนะฮะ ที่ก็ซื้อขายกันจะอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 บวกลบ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อเหลืองนะครับที่ไม่ทาทองนะฮะเขาเล่นกันแพงกว่านะครับที่ทาทองอีกนะฮะในปัจจุบันเนี้ยนะครับ เนื้อเหลืองที่ไม่ทาทองอ่ะจะเล่นกันอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 บวกลบนะครับ สวยๆเลยนะครับแบบมีเนื้อว่านผุดขึ้นมาเป็นเม็ดขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะอยู่อาจจะอยู่สัก 7,000 บวกลบนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อแพงกว่านั้นฮะก็จะไปไม่รอดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะเล่นเนื้อเหลืองก็เล่นสัก 6,000 บวกลบ นะครับอย่าซื้อแบบแพงไปนะครับเดี๋ยวมันจะเหนื่อย นะครับอย่างเนื้อชมพูเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ซื้อสัก33ถึง35เนี่ยยังพอไปได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดมีเม็ดว่านอะไรก็ว่ากันอีกราคาหนึ่งนะครับ ให้ดูว่านอีกทีฮะที่ขึ้นตาม หลังองค์พระนะครับ เนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ คือรุ่นเนี้ยมันก็จะมีฝั่ง option ข้างหลังนะครับหลายๆ option ด้วยกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นฝังตะกรุดโทนนะครับ ก็จะเป็นตะกรุดดอกเดียวนะครับแต่จะเป็นตะกรุดดอกใหญ่ นะครับตะกรุดโทนเนี่ยก็จะมีตะกรุดโทนทองแดงนะครับตะกรุดโทนทองเหลืองนะครับ แบบเนี้ยจะสร้างทั้งหมด190องค์นะครับ อย่างตะกรุดโทนทองเหลืองเนี่ยก็จะสร้างอยู่ประมาณสัก1ใน3ของ180องค์ นะครับสร้างอยู่ประมาณเนี้ย180 190องค์อ่ะประมาณเนี้ยนะครับ คือพระรุ่นเนี้ยนะครับ มันไม่มีรันเลขนะครับ ก็ อาศัยจากข้อมูลเก่าๆนะครับ เราก็ต้องดูข้อมูลตามหนังสือนะครับ ก็เอาตามนั้นนะครับ อย่างพระรุ่นหลังๆขุนแผนรุ่นหลังๆของหลวงพ่อสาครนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ มีโค้ดมีเลขนะฮะอันนั้นก็จะ ดูจำนวนได้ชัดเจนกว่านะครับ อย่างถ้าเกิดใครเก็บพระรุ่นนี้นะครับ ก็ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ รุ่นนี้ไม่ได้รันเลขนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีจำนวนการสร้างอาจจะแกว่งนิดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญนะครับ เราก็ ยึดจำนวนการสร้างตามหนังสือนะครับของทางวัดไปแล้วกันนะครับ อย่างเนื้อชมพูนะครับ ชมพูตะกรุดเงินเนี่ยนะครับ ในหนังสือก็จะบอกว่าสร้าง 5,000 องค์ นะครับ เนื้อขาวตะกรุดทองแดง ในหนังสือลงว่าสร้าง 5,000 องค์นะครับ ส่วนเนื้อเหลืองตะกรุดทองแดงเนี่ย อาจจะมีสร้างน้อยกว่าเนื้อขาวกับเนื้อชมพูนะครับ แต่ว่าในหนังสือไม่ได้ลงไว้ว่าเนื้อเหลืองตะกรุดทองแดงสร้างเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นค่านิยมนะครับ ขาวชมพูเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองค่านิยมสูงที่สุดนะครับ 6-7 พันนะครับ เนื้อเหลืองแบบไม่ทาทอง 6-7 พันตามสภาพความสวยนะครับ ก็ลองเลือกหากันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีอะไรข่าวสารทางด้านพระเครื่องนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะครับ และก็จะพาไปดูรุ่นอื่นๆอีกนะครับ ในหลายๆหลวงพ่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับ สวัสดีครับ